วัตถุดิบหลักเข้าไปครับ
ครับ
ขาวครับ
เอาครับ
ขาดอะไร
กินรอบเพื่อนก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้ คุณผู้ชมอยู่ในช่องของหัวกูด Channel นะครับ อาจจะแปลกหน้าแปลกตาแปลกสถานที่สักหน่อยนะแม็กเนาะ
มืดๆครับ
ดู แบบมืดๆ ดูแบบทำไมไม่เป็นทุ่งนาเหมือนคลิปก่อนๆ เพราะว่าวันนี้เรา มีปาร์ตี้เล็กน้อย แล้วเราก็จะทำกับแกล้มอร่อยๆกินกันนั่นก็คือ
ยำปูม้าและก็มีกุ้งเสริมนิดหน่อยครับ
เรียกว่ายำมั่วไปทั่วไปที่ครับ วันนี้ก็อยู่กับผมบอยหัวกูดแล้วก็
แม็กครับแม็ก GH Channel ครับ
ครับวันนี้เราจะมาทำ ยำกันกินนะครับ คุณแม็ก วันนี้คุณแม็กจะเป็นคนลงมือใช่ไหมนี่
ครับผม ใช่แล้วครับ
โอเคงั้น
เริ่มแรก
จัดการเลยครับ
เรามา
เดี๋ยวผมเป็นผู้ช่วยเอง
ตำพริกก่อนแล้วกัน
Okay.
มาเดี๋ยวผมตำช่วยมา
ครับ
ยิ่งเผ็ดยิ่งดีนะครับ
นี่เป็นการตวงที่ดีที่สุดแล้ว พริกกระเทียม <laughs> เสียงดังไปหน่อยนะครับ
การตำนี่เราต้องตำแหลกไหม ตำแหลกไหมหรือว่าตำ
ตำแหลกครับตำแหลกครับ
ยังไง ตำแหลกเลยไหม
ใช่สูตรผมจะตำแหลกครับ
เรียกประกันด้วยนะ
<laughs> ชั้น2ชั้น1
ทำชั้นไหนไว้ก็เรียกชั้นนั้นครับผมบริษัทอะไรก็
โอ้ตอนนั้นผมไปอ่ะขึ้นลิฟต์ไปชั้น5เลย
ไปทำอะไรครับ
ไปทำอาการชั้น5นะ
ประกันอะไรครับ ปกติคุณแม็กตำบ่อยไหมครับ
บ่อยครับบ่อยครับบ่อยครับ
ตำอะไรครับผม
ตำพริกตำพริกตำพริก ถามล่อแหลมมาเนี่ย
ออนไม่ออนเดี๋ยวก็รู้กันนะออนได้ออนไม่ได้อ่ะเตรียมอะไรบ้างเตรียมอะไรบ้าง
ถ้าใครจะทำกินอยู่บ้านนะครับ วัตถุดิบหลักก็จะเป็นพวกปูม้าครับคัดเอาตัวที่แบบ
นี่ครับ ปูม้านะครับ
สดๆหน่อย
สดๆมีไข่ด้วยยิ่งดีใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวนี้ครับมีไข่เยิ้มๆครับผักครับ มี ผักชีแล้วก็หอมแล้วก็ผักชีใบเลื่อยครับ พริกมาใส่
ผักชีลาวบ้านเรานี่เองนี่แหละครับ
แล้วก็มี มะนาว พริกสด
ครับผม
หอมแดงใหญ่
น้ำสต๊อก
ก็ น้ำสต๊อกเราครับ
สูตรเด็ด
สูตรเด็ดครับ จะมีผงวิเศษครับ
ครับผม
ใส่ตบท้ายใส่อะไรก็อร่อย <laughs> ใส่เยอะอร่อยเยอะ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยบ้านผมว่า หั่นไปเรื่อยๆครับหั่นไปเรื่อยๆ
นี่อันนี้ใส่เลย
ใส่ไหนก่อนครับผม
เราจะทำปรุงน้ำก่อนให้มัน
ให้มันนัว
รสชาติได้ที่ก่อน
ครับผม
อันนี้ใส่ไปก่อน อย่าเพิ่งใส่หมดนะครับ
ครับ ผมลองดูสิ
เข้าก่อนแล้วมะนาว
คนครับเขา
มะนาวประมาณ3ลูกโดยประมาณ
ครับผม
แล้วแต่ว่าซื้อมะนาวมาจากไหนน้ำน้อยน้ำเยอะก็จะไม่เท่ากันนะครับ
เอาอร่อยไหมอร่อยใครอร่อยมันครับมันอร่อยไม่เหมือนกันเนาะ
รอบนี้มะนาวน้ำเยอะเนี่ย ปกติซื้อเนี่ยบีบจนกล้ามขึ้น
ไม่มีน้ำ
ใช่
โอ้โหกลิ่นเริ่มมาแล้วครับกลิ่นมะนาวมาแล้ว หอม
บอกเลยต้องมีน้ำกินกับแก้มนะครับ
หอมครับหอมหอม
เป็นน้ำ
น้ำเก๊กฮวยมีฟองนะครับ
เก๊กฮวย
เราไม่บอกนะครับว่าของยี่ห้อไหนอะไรยังไงครับเพราะเราไม่ได้สปอนเซอร์ครับผม
<laughs>
นี่ก็
หอมหัวใหญ่ครับ
หอมหัวใหญ่ครับลงนะครับหอมหัวใหญ่ลง
ผงชูรส
นี่ครับ
<laughs> ผงนัว
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ชิมเลยครับชิมเลย เป็นไงครับ
โอ้ย เลิกเว้ามา ย่านน้ำลายแตกน้ำ นะขาดอะไร ขาดอะไร
ตำพริกเพิ่มอีกหน่อยนึงนะครับ อันไหนเด็ดขวดแล้ว
อะไรนะ
เด็ดขวน
<laughs> อะไรคือขวดครับคุณ
ขวนไม่ใช่การขวนนะครับขวนนี่คือนี่ส่วนนี้ของพริกครับนี่
<laughs> อ๋อ
นี่ขวนนี่ส่วนที่ยื่นออก
อ๋อ
Okay.
มา
บางคนเขาไม่รู้แล้วอะไรเขาพูดอะไรขวน
เด็ดขวนปิดขวนเป็นภาษาอีสานครับ
ทำกับข้าวก็ขวนกันเหรออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับ ขวนคือ คั่วพริก
คือคั่วพริกใช่ ว่าแล้วนิวของนัดไปไหนวะ โทรหามันไหม
มีวันป่วย นัดอยู่ไกลมันจะมาเหรอ ปกตินัดอยู่ไหนอะ
ปกติมันอยู่แถวนี้แหละมันขี้เกียจบอกถ่ายคลิปแล้วมันขี้เกียจไง
<laughs> ไม่เป็นไรเราฉายสองก็ได้ครับ ไม่ใช่ฉายเดียว ฉายสอง
ฟังไว้เด้อนัดเด้อนิวเอ้ยหักค่าแรงเด้อบอกไว้ก่อนเด้อบ่มาอู้งานที พอดีเรา
<laughs> ต่อไปก็ ใส่ อันนี้เลย เพราะว่ายำผมจะไม่ใส่ผักเยอะนะครับ จะใส่แค่ วัตถุดิบหลักเท่านั้น โอเคครับ ทีนี้เราก็ ได้ที่เราก็เท วัตถุดิบหลักเข้าไปครับ ที่เราจะกินดูความสด ดูความสดเสียก่อนนะครับ กุ้งครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลย ปูขาวๆครับ
ขาวๆชอบ
อ๋อโอ้ยใครไม่ชอบขาวๆแสดงว่ามันสดไง ความขาวไง เราต้องเลือกอันนี้ครับ
เอามาครับ
เดี๋ยวเคลียร์โต๊ะเดี๋ยวมาเทใส่ถาดนะครับ ต่อไป
ต่อไปเราก็
จัดถาดสวยๆครับ
จัดถาดก่อนนะครับ ลงเลยไหมครับหรือยังไงครับ
เอาลงเลยครับ
ไปครับเอาลงแล้วนะครับ นี่ครับดูเสียก่อนครับนี่ ครับ
น้ำลายแตกแล้วเนี่ย โว้ว โอ้ my god โอ้เย่
ไม่ลีลาแล้วครับหิว
โอ้โหแม่เจ้า
น้ำลายแตก
ทำกินเองครับ ไม่ต้องไปกินแพงเลย บอกเลย
ง่ายๆครับนี่ครับได้แล้วครับ
แทน
เอาละครับอันนี้
มาครับ
ยำเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เราจะมาลองชิมกันดูว่ามัน
กินตัวบัดเนี่ย
รสชาติมันเป็นยังไงครับอ่ะ
<laughs> หิวแล้วเนี่ย
แม็กเอาเลย
เอา
จัดเลย เอาไหนก่อนดี
ขอกุ้งก่อนเหรอวะกุ้งไหมกุ้งไหม
ปูลองชิมปูแล้วกัน นี่ครับปู ปูครับปู ปูสดๆ
นี่ครับ ต้อง คุยน้ำนะครับต้องคุยน้ำด้วยคุยน้ำ
เออว่ะ วิน้ำนิดนึงจิ้มน้ำนิดนึง
โคตรหวาน กุ้งเนื้อหวาน อุ้ย กินผักแกมกันนะ คุณบอยชอบไหมครับดีเลยไหม
เด็ด เด็ดจริงครับเด็ดจริง
<laughs> แซ่บว่ะ แซ่บเฉยอ่ะ ปิดเลยปะเฮากินก่อนปะ อยากอายกินปะ
กินรอบเพื่อนก่อน
<laughs> มันบาปเด้กินรอคนเนี่ย เตรียมผักก่อน เตรียมผักก่อนนิดนึง ผักชีมาห่อไว้นะครับ
กินคือจังอันยังก็ ไอ้ ยังก็แหนมเนืองกินคือจังแหนมเนือง
อ๋อ ห่อแต่
ห่อคือจังแหนมเนืองหามือหูคือโดนหัวสมองเริ่มหัวสมองเริ่มไปละ
ห่อ
นี่ครับนี่
อืม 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 โอ้แม่เจ้า
นะครับ วิธีการทำเราบอกไปหมดแล้วนะครับวิธีการทำยำแบบง่ายๆนะครับ ทำกับ เราใส่อะไรแทนก็ได้เนาะหมูยอได้ไหมหมูยอ
ไอ้หมูหายหมดเลย
หมูยอเนาะหมูยอปลาหมึก
ยำตะพื้ตะพือ
ขนมจีนก็ใส่ได้นะครับ แล้วแต่เราจะหยดปลาร้าก็ได้ ที่สำคัญหยดปลาร้าก็ได้เนาะ
ใช่ เพิ่มปลาร้าไปนิดนึงก็ได้
แล้วสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็เข้าไป
ครับ
กดไลค์เพจเราด้วย เพจหัวกูด CH กับ
H Channel ครับ
ครับผม วันนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย เอาสลับกัน
สำหรับวันนี้เราไปแล้วครับ
เอาสวัสดีก่อนได้ไหม
สวัสดีครับ เอากูจะได้ปิดไหมเนี่ย
เอาใหม่
แล้วกูจะได้ปิดไหมนี่มันไม่พร้อมกันเอาสวัสดีสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
เอาใหม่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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายโอเค
บ๊ายบาย